Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy.
จอห์นชาวไร่ รับบริการเติมเกม eFootball Mobile ราคาถูกเติมง่ายเติมไวสะดวกปลอดภัย 100%ไม่มี refund แน่นอน ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FC Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมายมากกว่า 50 เกม ร้านเปิดบริการยาวนานกว่า 10 ปี จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย การันตีปลอดภัยแน่นอน เพจแท้มีผู้ติดตามมากกว่า 40,000 คน ร้านเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง หากใครสนใจสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องของเรา แล้วคุณจะได้ส่วนลดนะจ๊ะ สวัสดีครับ สวัสดีชาว eFootball ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวดาร์วิน Nunez นะครับ ซึ่งก็เป็นนักเตะฟรีตัวหนึ่งนะครับ ที่ให้เรานะใช้ดราก้อนบอล5ดาวไปแลกมานะครับสำหรับคนไหนนะที่ลังเลอยู่นะผมแนะนำเลยนะดาร์วิน Nunez นะครับไปแลกมาเลยนะครับ เป็นกองหน้าที่มีรูปร่างสูงใหญ่นะครับ จบสกอร์ดีโหม่งดี แล้วก็มีความดุดันด้วยนะครับ รับรองว่ากองหน้าคนนี้นะครับตอบโจทย์สายฟรีได้แน่นอนนะครับ จังหวะยิงโคตรคมอ่ะผมบอกไว้เลยนะครับ ดาร์วิน Nunez นะครับเป็นนักเตะสไตล์ goal poacher นะครับกองหน้าจอมทำประตูอยู่แล้วนะครับ มาดูค่าพลังที่ผมอัพมานะครับ อันนี้คือรวม boost เลยนะครับทุกคน การทำเกมรุกนะครับอยู่ที่ 90 นะครับ การเลี้ยงบอลครองบอลก็ไม่เท่าไหร่ การจบสกอร์นะครับ 85 นี่ครับผมชอบเขาตรงนี้นะครับเขามีค่าพลังในการเล่นเกมรับด้วยนะครับ ไปถึง 80 เลยนะ จังหวะที่แบบว่าวิ่งไล่ press กดดันคู่ต่อสู้นะครับ หรือว่าจังหวะชุลมุนอยู่หน้ากรอบเขตโทษเขานะ ดาร์วิน Nunez เนี่ยช่วยได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสปีดแล้วก็สปีดต้นของเขาแล้วกันนะครับ สปีดอยู่ที่ 90 นะครับ สปีดต้นอยู่ที่ 97 ความยิงแรงอยู่ที่ 88 นะครับ พลังในการกระโดด 74 แล้วก็ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ 84 นะครับ balance ตัวอยู่ที่ 79 stamina อยู่ที่ 92 นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าเล่นได้ทั้งเกมแน่นอนฮะ ไม่มีหมด การใช้เท้าข้างไม่ถนัดนะครับ อยู่ที่เกณฑ์ที่ดีนะ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ ส่วนสกิลก็เป็นสกิลที่ผมชอบ นั่นก็คือ double touch นะครับผม Heading Long Range Curler Dribbling Shot Long Range Shooting First Time Shot Penalty Special Fighting Spirit นะครับสำหรับผมนะกองหน้าตัวไหนที่มี double touch นะครับ ผมบอกไว้เลยผมเล่นโคตรเข้ามือนะครับ จังหวะแบบ double touch ยิงแล้วก็เอาตัวรอดนะครับ อันนี้คือจุดเด่นของสกิลนี้เลยนะครับสำหรับ Nunez ผมบอกเลยว่าบรรลัยผู้รักษาประตูฝ่ายตรงข้ามแน่นอนนะครับทุกคน <laughs> โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโดยรวมของ Nunez นะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันดีกว่าครับผม Let's go.
เป็นฝั่ง Nunez ของเรานะครับที่ได้เขี่ยบอลก่อนเดี๋ยวขอทดสอบลูกเขี่ยแล้วกันนะ ไปจังหวะนี้แทงมา ไม่ทะลุช่องนะผม ติดฝั่งเขาแล้วเขาจ่ายขึ้นมาจังหวะนี้สวย เนต้า ยกข้ามฟากไปครับผมที่เรโอนาโดมงสวยครับ ไป สวย โดนดักไปครับช็อตนี้ ค่อยๆขึ้นเกมไปครับผมเราไม่รีบนะรอช่องแล้วก็ค่อยแทงนะครับแล้วก็หรือว่าหาจังหวะยัดให้กับดาวินก็ได้นะครับ ปาดมาสวยเลยจังหวะนี้ กุลิตเบิ้ลมาโอ้โหโดนตัดไปดื้อๆเลยครับผมอัมราบัต แทงมาครับผม จังหวะนี้ออกขวาครับที่อาเซนซิโอ จ่ายก็ติดเราฮะ ไปจังหวะนี้มาที่หลุยส์อาเบโตเบลลิงแฮม ม้วนมาแล้วก็จ่ายเข้ากลางที่เดอะเปา เดอะเปามาครับค่อยๆไปครับผมเราไม่รีบนะ ค่อยๆนวดค่อยๆแบบหาจังหวะให้ชัวร์นะครับ มา โอ้โหโดนตัดอีกแล้ว โอเค เบลลิงแฮมฮะจังหวะนี้ จ่ายที่กุลิต เบิร์นมาที่ลุยเบโตทำชิงกัน ดิเคไลท์ม้วนก่อน ไปไม่ได้วะ โอ้โหแล้วโดนดัก ชิบหายแล้ว เยี่ยมเดลิก ล้ำไปหน่อยฮะช็อตนี้เกือบโดนนะ เนตาครับ จ่ายมาที่กุลิตเดี๋ยวหาเพื่อนก่อนโอ้โหไม่ได้แต่ก็ยังมาครับผมไปเบลลิงแฮมมาที่ลุยเบโตมาที่โอ้โหกะว่าจะจ่ายให้ Nunez นะช็อตนี้ สวย ไป เราไม่รีบอยู่แล้วนะครับ เนต้า กระชากบอลขึ้นมาแล้วจ่ายมาที่กุลิตเบิร์นมาจังหวะนี้เบลลิงแฮมยัดมาที่ดาวิน double touch ซ้ายลูกนี้โอ้โหอย่างคม มาครับนับหนึ่งนะครับผม จากดาวิน Nunez นะครับโอ้โหซ้ายขวานี่ผมบอกเลยพี่แก ยิงได้ดีมากนะครับทุกคน โอเคครับไปจังหวะนี้ถอยเลย แทงมาก็ดักไว้ครับ นี่เจม โอ้โหแต่ก็ยังได้ครับ มาสวย กุลิตออกขวาครับที่ริชเจมแล้วจังหวะนี้ปาดมาที่ดูเยส โอ้โหไม่ได้ครับ เขาไม่วิ่งโฉบนะเมื่อกี้สวย มา กลางไปเบลลิงแฮม ดิคลายัดมาที่ดาวินอีกรอบขวาลูกนี้โอ้โห รอบนี้ยิงขวาครับทุกคนโคตรเอาอ่ะ double touch แล้วก็หลอดม่วงนะครับเนี่ยเนื่องจากเขาตัวใหญ่นะการเล่นท่าหรือว่าการใช้ skill นะครับคือบอกเลยว่าสะบัดเป็นหลุดนะครับทุกคน2ลูกแล้วว่ะลูกแรกเท้าซ้ายนะครับผมลูก2เท้าขวาทดสอบให้เห็นแล้วนะครับว่าทั้ง2เท้าเขาเนี่ยอันตรายจริงๆนะครับ แล้วก็มีรูปร่างสูงใหญ่ด้วยลูกโหม่งเนี่ยผมบอกเลยว่าหากินได้ทุกลูกนะครับสำหรับ Nunez นะเปิดโหม่งเข้าไปเลยนะครับ เนตาจ่ายมาที่เรเบโตและทำชิงจังหวะนี้กุลิตออกซ้ายที่เรนัลโดเบิ้ลมา เบลลิงแฮมหาเพื่อนช่องนี้ โอ้โหไม่ถึง Nunez อีกแล้ว ถอยเลยครับจังหวะนี้เขาแทงขึ้นมาในเงี้ยผมกองหลังผมทำดีอยู่แล้วนะครับ <laughs> เขาไม่เสียตำแหน่งนะ นี่คือไรยัดมาที่ลุยเบโตเบิร์นมาจังหวะนี้ Nunez take shot ซ้ายลูกนี่โอ้โหรอบนี้ไม่ตรงกรอบ โอ้เสียดายมากครับ ไม่ได้แฮตทริกว่ะทุกคน โหบอลถือว่าพุ่งแบบ โคตรอันตรายเลยนะครับแต่ว่าผมบังคับไม่ตรงกรอบนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมนะ ขึ้นโมงลูกนี้ก็ โอเคยังจิ้มมาได้นะครับ ไปลุยเบโต้โอ้โหหมดเวลา อะไรวะกำลังจะสวนกลับแล้วครับช็อตนี้ ก็เป็นฝั่งเราครับที่ทำได้ดีกว่านะครับโอ้โห รูปแบบเกมเนี่ยจะเป็นฝั่งเราที่ได้ครองเยอะกว่าด้วยนะครับมาครับลุยกันครึ่งหลังกันต่อ จังหวะนี้เขี่ยมาที่อัมราบัต ถอยลงมาดักเลยครับผมเขาแทงมาแล้ว สวย คืนหลังมาก่อนค่อยๆไปเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเปล่า มาที่ดิเจมครับ ไปไม่ได้ครับผมจังหวะนี้ยกข้ามฟากมา หาตัวว่างฮะได้ง่ายๆไปไม่ได้ก็คืนมาครับแทงออกมาที่ลุยเบโตแล้วมีตัววิ่งครับผมเบลลิงแฮม จ่ายมาที่เลโอนาร์โดคอสมาลูกนี้นูเยสโอ้โหไม่ได้ฮะอยู่ข้างหลังแต่ว่าโอ้โหจังหวะนี้ อ้าวสวย มา จะแทงช่องนี้ โหเราดักไม่ได้นี่ไงเนต้าผมแข่งโป๊กเลย เลโอนาร์โดครับคืนมาไป ถ่ายออกครับผมหาที่ว่าง ได้ง่ายๆ เอเจมฮะม้วนมาเข้ากลางมาที่ดีเคไลท์ ถ่ายบอลออกมาที่เดริก เนต้าครับผม เลโอนาร์โดเข้ากลางไปดีเคไลท์จะเป็นตัวแบบเชื่อมเกมในแดนกลางดีมากนะครับสำหรับดีเคไลท์นะ โอ้โหจังหวะนี้ <laughs> ผมว่าจะ fake shot นะครับดาวิดนูเยส บอลลั่นไป เอา โอเค ก็เขายังขึ้นเกมบุกไม่ได้นะครับเนื่องจาก เราเนี่ยครองเกมได้ถือว่าดีเลยนะครับ ไปครับจังหวะนี้กูลิต มีตัววิ่งแล้วแทงช่องมาที่ตัวเป้าโอ้โหติดฝั่งเขาอะ ถอยอีกแล้วครับช็อตนี้แล้วโอเค เขา จ่ายไม่ดีฮะ เรนัลโดครับ เดี๋ยวหาตัวว่างก่อน โอเค จ่ายมา ทำชิงแล้วดาวินโอ้โห ไม่ตรงกรอบอีกแล้วไม่ได้แฮตทริกนะครับทุกคน <laughs> จังหวะนี้นะครับ รู้สึกว่าบอลมันจะถล่ำมันจะคุมยากนิดหนึ่งนะครับ ไม่ได้แฮตทริกว่ะ แล้ว โขกสวย ยังเป็นของเราที่ได้บอลนะครับ แล้ว มาเลโอนาร์โดทำชิงมาลุยเบโต้เบิ้ลมาโอ้โหเราไม่ได้แต่ว่ากูริตโอเค อิสเจมครับจ่ายมาที่เดอะเปาจังหวะนี้ม้วนหาช่องจ่ายมาที่เบลลิงแฮมแทงช่องมาโอ้โหไม่ทะลุอ่ะเอาไปนูเยส แล้วก็ยังติดอยู่ดีฮะ จังหวะนี้เขา ก็ยังจ่ายไม่ดีฮะ รู้สึกว่าเขาจะแผนของเขาน่าจะแพ้ทางของเราหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ คือเราเก็บกินได้หมดเลยนะครับ ไปจังหวะนี้ผมต้องเอาแฮตทริกให้ Nunez ให้ได้ในเกมนี้นะครับ ไปจังหวะนี้สวยทำชิ่งดาวินทำชิ่งแล้วช่องนี้ไปยิง เอา โอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห ผมได้ฟาวล์ อะไรวะจังหวะแบบโคตรได้เปรียบอ่ะ Nunez ผมจะยิงแล้วเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห โคตรเสียดายอ่ะ เมื่อกี้ เอาแล้วกดยอมไปเลย โอ้โห จะได้แฮตทริกอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้ซ้ายผมกำลังง้างเลยช็อตนี้กรรมการแม่ง <laughs> ไม่ได้แฮตทริกว่ะทุกคน โดนกรรมการคุมกำเนิดไว้ก่อนนะครับสำหรับ Nunez นะครับผม <laughs> โอเคครับ ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นตัวที่ผมบอกเลยว่ายิงดีมากนะครับสำหรับที่ผมได้เล่นมาหลายเกมนะครับ จังหวะเปิดโหม่งเนี่ยยกนิ้วให้เลยนะครับทำได้ดีด้วยนะครับ มีรูปร่างสูงใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์ด้วยลูกโหม่งนะครับ Nunez ทำได้ดีมากเลยนะครับสำหรับคนไหนที่มองหากองหน้านะครับ สไตล์นี้รูปร่างสูงใหญ่ ผมแนะนำเลยนะครับ ไปแลกมาเลยนะครับทุกคน โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเดิมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ